สวัสดีค่ะ วันนี้สคบขอเสนอสาระเกี่ยวกับผู้บริโภคเรื่องเติมน้ำมันอย่างไรไม่ให้ถูกโกง น้ำมันก็เป็นเชื้อเพลิงที่มีความจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน เมื่อถึงเวลาที่จะต้องเติมน้ำมันรถจะแน่ใจได้อย่างไรว่าเราจะได้ปริมาณของน้ำมันครบตามจำนวนที่ต้องการจริงๆ และถ้าไม่แน่ใจในการบริการของปั๊มน้ำมันที่เข้าไปใช้บริการ จะสามารถป้องกันการถูกเอารัดเอาเปรียบจากสถานีบริการน้ำมันได้อย่างไร สคบขอแนะนำวิธีป้องกันการถูกโกงง่ายๆ เมื่อเติมน้ำมัน ดังนี้ หนึ่ง ลงจากรถมาดูที่หน้าจอของตู้น้ำมัน ว่าตัวเลขที่หน้าจอเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ หรือไม่ ก่อนที่จะเติมน้ำมัน สอง ตรวจดูหัวจ่ายน้ำมันด้วยว่าอยู่ในตำแหน่งที่ถูกกำหนดไว้หรือไม่ สาม บอกราคาเป็นจำนวนตัวเลขมากกว่าที่จะบอกว่าเติมน้ำมันเต็มถัง เพราะถ้าหากเด็กปั๊มกดปล่อยหัวจ่ายน้ำมันแรงเกินไป จะทำให้เกิดฟองขึ้นได้ หัวจ่ายน้ำมันจะหยุดทำงานทันที เมื่อสัมผัสฟองที่เกิดขึ้นจะได้เพียงลมเปล่าๆเท่านั้น สี่ สามารถขอให้สถานีบริการน้ำมันทดสอบความเที่ยงตรงของการจ่ายน้ำมันได้ ที่สำคัญ ผู้บริโภคที่มีรถควรตรวจเช็ครถและส่วนของถังน้ำมันให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ให้พร้อมกับการใช้งานเพื่อป้องกันความบกพร่องของเราเองด้วยหากผู้บริโภคมีปัญหาสามารถปรึกษาสายด่วนสคบ หนึ่งหนึ่งหกหก หรือร้องเรียนได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมทุกจังหวัดนะคะ